BC Panel สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ แอดมินพามาชมหน้างานกำลังติดตั้งแผ่นผนังแซนด์วิชพาแนล EPS Foam นะคะ ตัว BC Wall ค่ะ หน้างานนี้ลูกค้านำมากั้นห้องทำร้านอาหารนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัวลายไม้อ่อน light wood นะคะ แล้วก็ตัวสีดำด้านค่ะ วันนี้แอดมินพามาชมวิธีการติดตั้งแบบง่ายๆนะคะ เพียงวางรางอลูมิเนียมตามความหนาแผ่นที่ต้องการนะคะ ตามแนว แล้วก็ยึดให้เรียบร้อย จากนั้นก็วางรางยูคู่กับตัวฉากค่ะ จะเป็นวิธีการติดตั้งมาตรฐานของทางบริษัทนะคะ ส่วนวิธีการตัดนั้นแนะนำว่าหลังจากที่พี่ช่างตัดแล้วให้เอาไม้กวาดปัดกวาดเศษฝุ่นทั้งหลายนะคะ หรือว่าเศษคมของใบตัดออกจากแผ่นให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็นำมาเสียบเข้ารางเตรียมติดตั้งเป็นแผ่นเลยค่ะ ตัวรางนะคะตัว U วางด้านล่างและวางแนวข้างที่จะเป็นแนวเริ่มของแผ่นนะคะ ส่วนด้านบนและแนวจบนะคะ ช่างจะวางตัวฉากรอไว้แล้ว1ด้านค่ะ ตัวแผ่นที่ใช้หน้างานนี้นะคะ ความสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ4เมตร30ค่ะ แล้วก็ไล่ slope ตามโครงสร้างเลยนะคะ แล้วก็พี่ช่างจะต้องตัดเฉียงเข้า slope หลังคานะคะ อันนี้น่าจะยาวไปประมาณเซนหนึ่งก็สามารถใช้อุปกรณ์ตัดตัดได้เลยค่ะ ตัดง่ายค่ะ พอตัดเสร็จแล้วก็ยกใส่ได้ปกติเลยค่ะ ตัวแผ่นก็จะเป็นระบบ Z-Lock นะคะ จะมีเขี้ยวตัวผู้และตัวเมีย เสียบกันเสร็จก็จะเข้าล็อกเรียบสนิทค่ะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นแบบแผ่นเรียบนะคะ สีดำ ฝั่งนี้จะเป็นตัวสีดำทั้งสองด้านนะคะ ด้านบนจะเห็นว่าเขาใส่ฉากไปแล้ว1ฝั่งนะคะ หลังจากที่เก็บงานก็จะเอาฉากมาเก็บอีก1ด้านนะคะ ติดตั้งแผ่นเสร็จก็เย็บรีเวทเก็บงานแต่ละแนวแผ่นได้เลยค่ะ เพื่อยึดให้แผ่นเข้ากับรางนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นแผ่นจบค่ะ วัดหน้ากว้างระยะสุดท้าย ตัดแผ่นออกนิดหน่อยค่ะ ตัวนี้แทบจะพอดีเต็มแผ่นเลย ก็จะใช้ฉากช่วยในการเสียบแผ่นนิดนึงนะคะ ในองศาที่เข้ายากๆ ก็จะใช้ทักษะของพี่ช่างค่ะ ตอนนี้ติดประมาณ3คนนะคะ ก็ทุบนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้แผ่นมันเข้าล็อกของเขา พอเข้าแล้วก็ดันให้สุดนะคะ ง่ายเลยค่ะ จากนั้นตัวขอบที่เหลือนะคะ ที่ยังไม่ได้ใส่ก็เก็บฉากให้เรียบร้อยสวยงามค่ะ ส่วนตัวนี้ด้านหลังเป็นอีกฝั่งหนึ่งของลายไม้นะคะ เลือกเป็นสีขาวมาตรฐานจ้ะ ทุกสีทุกลายนะคะ สามารถเลือกเองได้ทั้งด้านนอกด้านใน และความหนาของฉนวนก็จะมีตั้งแต่ 2 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้วนะคะถ้าหน้างานเสร็จเรียบร้อยยังไงแอดมินอัปเดตให้ดูอีกทีจ้า
เดี๋ยว